สวัสดีครับ
ผมไมค์เนอร์ Channel วันนี้ผมจะมา โทรหา
แม่มึง
กันนะครับ อ่า นี่ครับ ผม ผมบันทึก save เอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ยับ
สวัสดีครับ
ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุย
All we had to do was follow the damn train, C J.
สวัสดีครับ ผมไมค์เนอร์ Channel วันนี้ผมจะมา
ดูธรรมะธรรมโม
นะครับ เฮ้ย มีเสียงด้วย เฮ้ย ยับ
สวัสดีค่ะ
ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุยฮีเป่าคุยก็ควยเป่าแก ฮีบอกว่ามันดีแท้ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย
อ๋อไอ้สัตว์นรกไปแม่มึงอมก่อน
เฮ้ย
ชอบหือ